สวัสดีค่ะ หายไปนานไม่ได้ลงคลิปมาเป็นเดือนเลย วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์การสอบเข้าม.1 ของเรานะคะ แต่ว่าก่อนที่จะแชร์ประสบการณ์อะเราบอกก่อนเลยนะว่าเราอะชื่อ Gamyui ปัจจุบันเรียนจบมาจากโรงเรียนสารสาสน์วิเทศราชพฤกษ์ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นชั้นม.1 โรงเรียนที่เราไปสอบก็คือโรงเรียนสาธิตสถาบันการจัดการการปัญญาภิวัฒน์นั่นเอง หรือชื่อย่อๆก็คือ โรงเรียนสาธิต พีไอเอ็ม นั่นเองเนาะ ก็วันนี้จะมาเล่าประสบการณ์กับการไปสอบ แต่วันที่ไปสอบอะวันนั้นคือนานมาก นานมากแล้วตอนนั้นอะที่ไปสอบก็จะมาแชร์ให้ฟัง เดี๋ยวเรามาเล่าตอนไปสอบเข้าม.1 กันดีกว่า ไปกันเลย วันที่เราไปสอบม.1 อ่ะ มันตรงกับวันที่ 22 กรกฎาคม ปี 2022 ก็คือตอนนั้นน่ะเรายังเรียนอยู่ป.6 ไง แล้วเรายังเรียนไม่จบด้วย เราก็เลยไปสอบ ซึ่งก่อนสอบอ่ะ เราก็อ่านหนังสือมาบ้าง ติวกับที่เรียนพิเศษมา แต่ว่า
ช่วงนั้นด้วยความที่มันเป็นช่วงเรียนออนไลน์ไม่ใช่ช่วงโควิดหรอกคือเรียนออนไซต์หรืออะไรก็ได้ใช่ไหมแต่ว่าเราเรียนออนไลน์ปรากฏว่าเรียนไม่มีสมาธิเลยตอนนั้นอะรบกวนอะไรไปหมดเลยอะแต่ว่าเราก็อ่านหนังสือเองมาบ้างนะส่วนหนึ่งแล้วเราก็ไม่ได้ทราบมาก่อนล่วงหน้าว่าเราจะต้องไปสอบเข้าโรงเรียนใหม่ในเดือนไม่กี่เดือนเนี้ย แล้วพอรู้คือเราตกใจมากว่าแบบคือช่วงนั้นเราไม่ได้อ่านหนังสือเต็มที่ไงเราก็เลยไม่มั่นใจ แต่เราก็แบบโอเคถ้าเกิดว่าจะสอบอะเราก็ต้องติวอีกนิดนึง พอถึงวันไปสอบก็คือว่าเราสอบสองรอบ
คือทุกคนต้องสอบ2รอบหมดก็คือสอบข้อเขียนกับสอบสัมภาษณ์ ตอนที่สอบข้อเขียนเขาจะสอบ4วิชาก็คือคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ภาษาไทย แล้วก็ภาษาอังกฤษ ที่พูดมาอาจจะไม่ได้เรียงทั้งหมดนะคะ ส่วนตอนสอบสัมภาษณ์ ก็คือสอบสัมภาษณ์เป็น2ภาษาค่ะ มีภาษาไทยกับภาษาอังกฤษค่ะ แล้วบอกเลยวันนั้นที่ไปสอบอะค่ะ ตื่นเต้นมาก คือตอนนั้นอะตอนที่ไปถึงโรงเรียนคือกดดันมากค่ะ
พอขึ้นห้องเรียนไปแล้วอ่ะเขาก็เอากระดาษให้เขาก็แจกกระดาษข้อสอบให้ทุกคนทำแล้วก็คือวิชาที่ยากที่สุดสำหรับเราตอนนั้นนะคือวิชาคณิตศาสตร์เพราะเราติวคณิตศาสตร์น้อยไงช่วงนั้นเราติวน้อยอยู่บ้างแหละส่วนง่ายที่สุดสำหรับเราก็คือภาษาอังกฤษด้วยความที่ว่าเราเรียนภาษาอังกฤษมาตั้งแต่ยังไม่เปิดโรงเรียนอนุบาลแล้วก็ประถมใช่ไหมมันก็เลยรู้สึกว่าภาษาอังกฤษง่ายหน่อยส่วนภาษาไทยกับวิทยาศาสตร์รู้สึกว่าน่าจะกลางๆมีบางข้อยากหน่อยแต่ก็ไม่ได้ยากอะไรมากหลังจากที่เราสอบเสร็จเราก็ไปทานข้าวที่โรงอาหารใช่ไหมแต่โรงอาหารเขาไม่มีข้าวให้
เราก็เลยต้องซื้อข้าวเอง ก็คือพ่อแม่ซื้อให้ พอทานข้าวเสร็จใช่ไหม พอใกล้จะสอบสัมภาษณ์รู้สึกว่าตื่นเต้นด้วยความที่เราอ่ะเป็นคนแรกในกลุ่มด้วยที่ต้องสอบสัมภาษณ์ พอถึงเวลาครูก็เอานักเรียนขึ้นห้องเหมือนเดิม แล้วก็เวลาจะรอคิวสอบอ่ะก็คือ
ให้ไปรอในห้องแล้วเขาให้เด็กคุยกันได้แต่ว่าไม่ให้คุยกันเสียงดังมากอ่ะเพราะกลัวจะไปรบกวนสมาธิไงแล้วเราไม่ทันคุยกับเพื่อนก็ต้องไปสอบสัมภาษณ์แล้วด้วยความที่เป็นคนแรกของกลุ่มด้วยซึ่งตอนสอบสัมภ ก็คืออย่างที่บอกไปเมื่อกี้สัมภาษณ์คือภาษาไทยกับภาษาอังกฤษ ตอนที่เราไปถึงสอบสัมภาษณ์อะตอนนั้นเรากดดัน เราตื่นเต้นนิดๆเพราะว่ายังไม่เคยสอบสัมภาษณ์มาก่อนไง แต่ว่าก็เคยสอบสัมภาษณ์มาแล้วบ้าง
อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็คือตอนที่เราสอบสัมภาษณ์นะมีครูไทย2คน แล้วก็มีครูต่างชาติอีก1คน ครูไทยก็คือจะถามว่าเราชื่ออะไรแล้วเราจบจากโรงเรียนอะไร แต่ว่าจริงๆอันเนี้ยเขาให้เราพูดเอาเองนะเขาไม่ได้ถาม <laughs> คือบางคำถามอ่ะเขาไม่ได้ถามนะ เวลาไปสอบสัมภาษณ์อ่ะเราต้องแนะนำตัวด้วยนะคะว่า
เราชื่ออะไร อายุเท่าไหร่ เรียนอยู่ชั้นไหน จบมาจากโรงเรียนใด อันนี้สี่อย่างเนี้ยค่ะ คือเขาจะไม่ได้ถามเอาเองนะคะ เราต้องแนะนำตัว ไม่อย่างนั้นก็คือเขาจะไม่รู้ว่าเราอ่ะเป็นยังไงที่ไหนอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ครูไทยก็คือถามเหมือนเดิมแหละ ชื่ออะไร จบมาจากโรงเรียนอะไร แล้วก็ถามเรื่องอนาคตบ้างเล็กน้อย ส่วนครูต่างชาติก็ถามเหมือนครูไทยเช่นกันค่ะ แต่ว่าก็คือจะมีเกมให้เล่นนิดหน่อย
เวลาไปสอบสัมภาษณ์บางคนไปสอบแบบที่อื่น อย่างเช่นอะไรอะสาธิตมสวประสานมิตรสาธิตปทุมวันอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะไม่เหมือนที่เราไปสอบ บางคนก็ไปสอบเข้าโรงเรียนรัฐบาลใช่ไหมบางคนก็ไปสอบเข้าโรงเรียนเอกชน แต่ว่าสำหรับเราอะเราไปสอบโรงเรียนเอกชนถึงมันจะเป็นโรงเรียนในเครือสาธิตก็ตามอะไรอย่างเงี้ย พอสอบสัมภาษณ์เสร็จครูก็ส่งเราก็คือส่งเราไปหาผู้ปกครองนี่แหละแต่เราต้องเดินลงไปเอง
หรือครูพาไปอะนะ พอถึงเวลานั้นอะก็คือลุ้นว่าจะสอบติดหรือไม่ติด
คือวันที่เขาประกาศผลน่ะมันเป็นวันเดียวกับที่สอบเลยค่ะ แล้วก็ถ้าเขาประมวลผลเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็จะประกาศรายชื่อนักเรียนที่เพิ่งสอบให้มารับผลสอบ ถ้าได้คือให้ไปยื่นเอกสารแต่ถ้าไม่ได้ก็คือจบ แล้วก็ปรากฏว่า พอถึงเวลานั้นน่ะเราสอบเพิ่งลงมาไม่ถึง5นาทีเขาก็เรียกเราแล้ว <laughs> เขาก็เรียกเราให้ไปดูผลแล้ว แล้วผลก็คือ สอบติดนั่นเอง ตอนนั้นเราดีใจมากเลย มีที่เรียนแล้ว เพื่อนเราก็สอบติดเช่นกัน ตอนนั้นเราก็ถามเขาเหมือนกัน แล้วก็หลังจากสอบติดใช่ไหม เราก็ตัดสินใจว่าจะเรียนที่นี่เลย แล้วก็ตอนเนี้ยเขาจะให้เราเรียนปรับพื้นฐาน คือต้องให้ทุกคนเรียนปรับพื้นฐานช่วงมัธยม ตอนวันที่ 24 เมษายนก็คือเรียนเดือนนี้แหละ ซึ่งเราก็ต้องติวเพิ่ม ติวทำไม ติวเพื่อไปสอบนั่นเอง ต้องติวอีกแล้ว <laughs> ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปแชร์ประสบการณ์ในการสอบเข้าม.1 ที่โรงเรียนสาธิตสถาบันการจัดการการปัญญาภิวัฒน์หรือว่าที่เรียกย่อๆก็คือสาธิต พีไอเอ็ม เนาะ ก็ถ้าใครมีข้อสงสัยหรือมีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาถามได้นะ เดี๋ยวเราจะมาตอบให้ เป็นกำลังใจให้สำหรับน้องๆรุ่นต่อไปที่จะมาสอบโรงเรียนนี้เนาะ ก็จะเป็นกำลังใจให้ติวกันเยอะๆด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะทุกคนไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ